ครับสวัสดีครับ มื้อนี้เฮาออกหาเม่มหาผึ้งเรานะครับ บ่ได้ไปไกลครับมื้อนี้หาอยู่แถวบ้านนะครับ หมายเฮาก็คือข้างป่าข้าวโพดครับ ตามแนวเขตนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้เพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวโพดครับ เฮาหาแนวเขตไปเลยครับ เขตป่าข้าวโพดนะครับเนาะ เอาไปด้วยงานครับว่าจะเจอบ่เจอครับมิมเฮา ไปเลยครับ ครับเฮาหาตามแนวนี่ครับ เพราะว่าผึ้งมิมเขาบ่ได้อยู่ในป่าใหญ่นะครับ ตามเขานี่บ่บ่ค่อยเจอครับผึ้งมิม เขาอยู่น้ำเขตแดนนี่แหละครับ ป่าน้อยๆเขาก็อยู่แหละครับมิมเฮา เอาไปเรื่องกันเลยครับว่าจะเจอบ่เจอนะครับ เจอแล้วทุกคน ถ้าเป็นมิมน้อยครับทุกคน เบิ่งกันเลยครับ โอ้ ลม ระวังมิมเฮา โอ้หังหังแรกแหกมานนะครับ เอาเฮาเจอแล้วเฮาขอเลยนะครับ เพราะเป็นหังแรกครับ ไปกันเลยครับ หังแรกแหกมานจังไดก็ขอก่อนล่ะครับ โอ้เต็มพอดีครับพัง เต็มพอดีเลยครับ ครับพังแรกก็ได้มาแล้วนะครับ มาเบิ่งกันต่อครับ โอ้ยทุกคนนี่อย่างนี้ มีมน้อยอยู่ตามๆเลยครับนี่ฮังนี่ อู้หัวน้ำอุ่มเลยครับทุกคน เห็นไหมครับ ปาดขึ้นหมานเดี๋ยวเพื่อนนี่ ไม่ได้นอนตีวะฮังนี่ ติดดินเลยวะ มิมเฮาอ่ะเอาตัดกันเลยครับ หัวน้ำไปเบิ้งครับ อู้พลหัวน้ำ อู้บักใหญ่เลยครับ เอาตัดกันเลยครับ หังนี่พิเศษแน่ครับนั่งตีครับ หัวน้ำงามอยู่ครับ หังงามๆเลยครับ หังไม่ได้ตัวผู้ครับ มันๆนะครับเมื่อนี่ ไปลุ้นกันต่อครับ เออเพิ่งเขาไปยึดในป่าใหญ่นะครับมิมเฮานี่อยู่ข้างนี่ครับ ข้างเขตแดนป่าข้าวโพดนี่ครับ เอาหากันต่อครับ มันๆครับเมื่อนี่ สองหั่งครับ หั่งน้อยๆละ เลยนะครับ หั่งที่สามของเฮา เบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ ฮังใหญ่อยู่ครับ มีไหมหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราเอาขวดล้นเบิ่งนะครับว่าเขามีหั่งมีน้ำหวานบ่ ถ้ามีเฮาก็ขอนะครับ มีหั่งมีน้ำมาน้อยครับ เพิ่งไหม้บ่ เราเบิ่งนะครับ ว่าน่าจะมีหยังครับ เอาไว้ยักสิบมื้อครับเฮาเฮามาจัดการเลยครับพังนี่ สรุปพังนี้เฮาบ่เอานะครับทุกคน ไปครับไปหากันต่อครับ ฮังเมื่อกี้เป็นมิ่มไม้ครับ ประมาณสิบมื้อแล้วครับเขามาตีนะครับ บ่ได้มีหั่งบ่ได้มีน้ำเลย หากันต่อครับ ครับเจอกันอีกแล้วครับ แต่เป็นมิ่มน้อยครับช่วงนี้ คือปอตะของน้อยแท้ เอาไปเบิ่งกันเลยครับ ครับมิ่มเฮา นี่ครับมิ่มเฮา น้อยแท้ โอ้ยพอตะของน้อยมื้อนี่เอา เอาจะไม่ขอด้วยครับ อย่าว่ากันเด้อ หัวน้ำนะครับเนาะ โอ้ โอ้เอาอยู่หมด โอ้ยเสียเขาก็บ่ออกนะครับเนาะเอาปล่อยไว้เขาซะครับ แล้วตัด ตัดกล้องลงอย่างน้อยนะครับ หัวน้ำงามอยู่ครับ หรือเจ้าครับเอาได้ตัดแล้วเอาแล้วครับให้เขาไปสร้างห้างใหม่ครับพังที่เสียงก็เจอแล้วครับทุกคน ปลาทั้งบึกไงเลยครับทุกคน เอ้ยเบิ้งเลยครับเบิ้งเลยครับ พูดแล้วครับห้างบักไงเลยน่ะ อู้เดี๋ยวขยายก่อนเดี๋ยวจะบ่เสียวันใหญ่ พูดแล้วครับ เต็มกล้องเลยครับ ปาด มิ่มใหญ่มิ่มใหญ่ หังนี่เขาก็บอกทุกคนเพราะเขาใหญ่เบิดครับ ใหญ่หังใหญ่พอดีบ่มีคนซื้อครับบ่คนกล้าซื้อเลย ไปครับไปหากันต่อครับ เจอแล้วครับของใหญ่เฮา ของแท้บัดนี้ มิ่มนะครับนี่เบิ่งใกล้ๆเลยครับ เออจังสี่นะแม่เนาะ เอิ้นว่าหังมิ่ม เอามันมันละมันนี่หังไงก็พอแล้ว ตัดกันเลยครับ หล่นควนแล้วนะครับ ตัดกันเลยครับ กองงามมาเลย <laughs> ครับได้ไหมล่ะครับ งามๆเลยครับ <laughs> พอน้ำปิดตาครับ มันไม้ครับวันนี้เอาเข้าไปหากันต่อนะครับ ไปเลยครับ นี่ครับแม่ผึ้งหลวงครับ กินเกสรนะครับ หังเขาต้องอยู่แถวๆนี้แหละครับ เอามาลุ้นกันครับจะเจอหังเขาบ่นะครับ แม่มิ่มกันหลายอยู่ครับออกหากินดอก ดอกงาครับนี่ เอาหากันต่อครับ เสียดายครับ ห้างแล้วครับนี่มิ่ม ห้างเร็วเถอะวะ อ๋อเขามาซาไปนะครับ เอาหากันต่อครับ ข้างป้าอ้อยไปเลย เมื่อกี้เขาเห็นโตผึ้งหลวงกินเกสรนะครับ ห้างหน้าอยู่แถวนี้ครับเอาครับไปรุ่นกันต่อครับ ครับ เอาหาตามเขตแดนมานะครับ ก็เจอแล้วครับบักไงแล้วครับมิม ครับ เอ็ดเป็ดเลย ห้างนี่หาเขานะครับเมื่อนี้ เอาไปรุ่นห้องน้ำกันครับห้างไงอยู่ครับ น้ำเต็มเปี้ยนะแม่เนาะ จุดต้นสักครับ บ่สูงครับ ครับได้ลงมาแล้วครับทุกคน ข้างไงอยู่ครับ หัวหน้าปิดตาเลยครับ ครับงามเลยห้างนี่ เอาไปครับหากันต่อครับ เจอห้างหนึ่งแล้วครับ ข้างในนี่ครับขอเบิ้งเลยครับ นี่ครับมีหม้อ โอ้มีห้างมาน้อยเนาะ เอาเข้าไปรุ่นกันเลยกันครับ ครับเป็นมีไม้ไหมครับ หัวหน้าพ่อมีอยู่นะครับ เอาจะได้ขอนะครับ ตัดเลยนะครับขอครับข้างนี้ครับ ครับตัดมาแล้วครับ หัวหน้างามๆเลยครับ <laughs> เป็นมิมมิมไม้นะครับ เอาหมานครับจะไม่เอาขอครับพังนี้ครับ ไปหากันต่อครับ โอ้เจอแล้วพังหนึ่งครับ ต้นบักขามนะครับเบิ่งกันเลยครับ เห็นบ่ครับ มีหมอครับ เอาขึ้นตักกันเลยนะครับ ครับมีหมอครับ โดนควนแล้วนะครับนี่ หัวหน้าเมียใหญ่เลยครับ ปิดตางามเลย ตัดเลยนะครับ มันหมานก็ครับเมื่อนี่ ครับตัดตรงนั้นนะครับมิมเฮา หัวหน้างามๆเลยครับ เอามื่อนี่กับหมานก็ครับมื่อนี่ พาทุกคนมาหามิมหาผึ่งนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมนะครับเนาะ จังไหนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกันนะครับเด้อ ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ